เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นพิษที่น่ากลัวชนิดหนึ่ง พี่สาวมู่วางยาพิษผู้ใดหรือ นางคิดจะใช้ยาถอนพิษข่มขู่ท่าน พิษเป็นนางที่ใช้หรือไม่ ข้าไม่รู้ แต่นางหายาถอนพิษได้แล้ว โมจิงอี้ใช้ความอดทนตอบ จากนั้นก็โอบไหล่ลั่วอยู่ย่าไว้ ดึงตัวนางเข้าไปในสวนหลานเซียง กลับห้องเถอะ อากาศเย็น เดี๋ยวจะหนาว ข้าเป็นห่วงลั่วอยู่ย่าถือโอกาสเอาตัวเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของเขา จิงอี้ เมื่อคืนมีผู้บุกรุกเข้ามาในสวนหลานเซียง ข้าเกรงว่าวันนี้พวกเขาจะเข้ามาอีก คืนนี้ท่านอยู่ในห้องเป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่ การเชื้อเชิญที่ตรงไปตรงมาเช่นนี้ ไม่ว่าผู้ใดก็สามารถเข้าใจความหมายของนางได้ หยูเอ๋อ ในจวนอี้หวาง ข้าได้ให้องครักษ์เพิ่มกำลังป้องกันแล้ว ด้านนอกสวนหลานเซียงก็มีองครักษ์คุ้มกันอีกหลายชั้น ผู้บุกรุกไม่มีทางบุกเข้ามาได้อีก ที่แคว้นเป่ยโม่ เกียรติยศของสตรีนั้นสำคัญนัก ผู้คนสามารถเอาไปพูดได้ คำนินทาของผู้คนน่ากลัวอย่างยิ่ง ข้าเป็นห่วงเจ้า ไม่หวังจะทำร้ายชื่อเสียงเจ้าก่อนที่พวกเราจะแต่งงานกัน อีกไม่กี่วัน รอให้ข้าสืบหาเบื้องหลังของมู่หงหมิง และบุตรสาวของเขาให้ชัดเจนแล้ว ข้าจะหย่ากับมู่อิงซี ข้าเคยรับปากเจ้า จะต้องใช้เกี้ยวใหญ่แปดคนหามแต่งเจ้าเข้าจวน ข้าเพียงแค่กลัว ลั่วอยู่ย่าหลบสายตาลงอย่างขวยเขิน ไม่ต้องกลัว หากมีอันตราย ข้าจะต้องปกป้องเจ้าแน่ ไม่มีทางทำให้เจ้าได้รับอันตรายแม้สักนิด อืม เถาเอ๋อจงใจเดินให้ช้า หลังเดินเลี้ยวไปแล้วถึงขั้นหยุดฝีเท้าลง ลอบฟังบทสนทนาเมื่อครู่ของพวกเขาทั้งสอง ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมต่อพระชายาตน นางวิ่งกลับไปเรือนทิศตะวันตกราวกับเหาะ เมื่อก่อนไม่ว่าได้ยินอะไรมาจากด้านนอก นางก็ไม่มีทางจะบอกพระชายา เป็นเพราะกังวลใจว่าเจ้านายตนจะเสียใจ แต่เรื่องนี้นางไม่สามารถปิดบัง ท่านอ๋องเตรียมจะหย่ากับพระชายา หากนางยังไม่พูดอีก วันใดหากพระชายาได้รับหนังสือหย่าโดยไม่ได้เตรียมใจ จะยิ่งทำให้เสียใจมิใช่หรือ มู่อิงซีรออยู่นานก็ไม่เห็นเถาเอ๋อกลับมา นึกขึ้นได้ว่าที่ที่นางไปคือเรือนทิศเหนือ ลั่วอยู่ย่าเองก็อยู่ที่นั่น ในใจพลันเกิดความกังวลขึ้นมา เถาเอ๋อจะถูกนางพบเข้า แล้วถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ หากมิใช่ว่าออกจากเรือนไม่ได้ เธอเองก็อยากจะไปหาเขาโดยตรง ในเวลาไม่นาน เธอก็ปฏิเสธการคาดเดาของตนเองอีกครั้ง เธอมองไม่เห็นว่าเถาเอ๋อจะถูกรังแกจากภาพอนาคต กระทั่งเห็นเถาเอ๋อวิ่งเข้ามาในเรือน ใจที่เป็นกังวลในที่สุดก็สามารถวางลงได้ เถาเอ๋อ เหตุใดจึงไปนานนัก เพิ่งจะถามออกไป ก็เห็นเถาเอ๋อเงยหน้าขึ้นมองด้วยรอบดวงตาที่แดงก่ำเล็กน้อย เป็นอะไร ใครรังแกเจ้า เถาเอ๋อบอกเล่าบทสนทนาเมื่อครู่ที่ได้ยิน รวมทั้งคำตอบหลังจากโม่จิงอี้อ่านจดหมาย จับได้ว่าในดวงตาของพระชายามีความเจ็บปวดแวบผ่านเข้ามา พระชายา ท่านอ๋องทำเกินไปแล้ว โม่อิงซีนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะหัวเราะเยาะตนเอง ช่างเถอะ เป็นเรื่องที่ไม่ช้าก็เร็วต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าเขาจะส่งหนังสือหย่ามาให้หรือไม่ พรุ่งนี้เธอก็จะไปแล้ว มู่อิงซีเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดที่อยู่ในใจ รู้เพียงโม่จิงอี้อนุญาตให้เธอพบกับมู่หงหมิงก็เพียงพอ ในคืนนั้นเธอได้ซ่อนยาและตั๋วเงินจำนวนหนึ่งไว้กับตัว น่าเสียดายที่เพียงกล่องยาและเสื้อผ้า เธอเก็บไปด้วยไม่ได้ แม้จะเก็บไปได้ แต่การถือกล่องยาพร้อมห่อผ้า ท่ามกลางสายตาผู้อื่นนั้นสะดุดตาเกินไป แต่ค่าเดินทางจำเป็นต้องนำไปให้พอ เธอถึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่และเลี้ยงลูกได้ สำหรับยาเหล่านั้นที่ใช้น้ำพักน้ำแรงศึกษา เธอทำได้เพียงปลอบใจตนเอง ว่าเมื่อหาซื้อสมุนไพรแล้วก็สามารถปรุงขึ้นใหม่ได้ วันรุ่งขึ้นเธอตื่นแต่เช้าตรู่ หรืออาจพูดได้ว่าเธอนอนหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืน ก่อนที่จะถูกองครักษ์เรียกออกมา เธอหันหลังกลับไปกอดเถาเอ๋อไว้แน่น ไม่พูดอะไร และไม่สามารถพูดอะไรได้ พระชายา เป็นอะไรหรือไม่เพคะ เถาเอ๋อถูกนางกอดแน่นจนรู้สึกเจ็บ แม้จะรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ปล่อยให้นางกอดโดยไม่ได้ต่อต้าน มู่อิงซีเก็บกดความอาลัยอาวรณ์ไว้ ปล่อยมือออก มองดูนางแล้วพยักหน้าให้เล็กน้อย ข้าไม่เป็นไร ตอนแรกเธอคิดอยากหมุนตัวกลับแล้วเดินจากไป แต่หลังไตร่ตรองก็เอ่ยกำชับอย่างไม่วางใจ เถาเอ๋อ เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดี รู้จักเอาตัวรอดสักหน่อย อย่าทำให้ตัวเองต้องลำบาก เข้าใจหรือไม่ ข้าเตรียมของขวัญไว้ให้เจ้า อยู่ในตู้ฝั่งขวามือในห้องหนังสือ เจ้าไปหยิบเอาเอง เถาเอ๋อพยักหน้าอย่างเหม่อลอย ขอบพระทัยพระชายา ขอบคุณอะไรกัน ข้ายังไม่ได้ขอบใจเจ้าที่ดูแลข้ามานานขนาดนี้ โมอิงซียิ้มให้นางเล็กน้อย ยกมือขึ้นบีบแก้มนุ่มของนาง เถาเอ๋อ เจ้ารับปากข้า วันนี้อยู่ในเรือนให้ดี เข้าใจหรือไม่ เพคะ แม้จะไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร แต่เถาเอ๋อก็ยังพยักหน้ารับปากอย่างว่าง่าย กระทั่งมู่อิงซีออกจากเรือนไปพักใหญ่ เถาเอ๋อถึงนึกขึ้นได้ในฉับพลัน ท่าทางเช่นนี้ของพระชายา เหตุใดจึงเหมือนว่านางกำลังบอกลา เถาเอ๋อรู้สึกตกใจมาก รีบร้อนวิ่งไปที่ห้องหนังสือ เปิดตู้ด้านขวามือออก ข้างในวางกล่องหนึ่งไว้ นางหอบเอากล่องออกมา ข้างในมีเครื่องประดับหยกประดับที่ได้มาตอนพระชายาแต่งเข้าจวน อีกทั้งยังมีตั๋วเงินหนึ่งใบกับถุงเงินหนึ่งถุง เหตุใดพระชายาจึงมอบเครื่องประดับให้นาง พระชายาจะทำอะไร เถาเอ๋อร้อนใจจนต้องเดินวนไปมาอยู่ที่เดิม อยากจะวิ่งออกไปนอกเรือน เพื่อตามใครสักคนมา แต่เท้าเพิ่งจะก้าวออกจากห้องหนังสือ ก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องที่พระชายาสั่งไว้ก่อนออกไป จึงหยุดฝีเท้าลงอย่างไม่เต็มใจ พระชายาจะต้องมีแผนของตนเองอย่างแน่นอน ไม่หวังที่จะให้นางทำลาย และนางเองก็ไม่สามารถทำลายแผนของพระชายาได้ แต่หากพระชายาจะไป เหตุใดไม่พานางไปด้วย พระชายาไม่ต้องการนางแล้วหรือ เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้ ใจของเถาเอ๋อพันปวดร้าว ได้แต่กอดกล่องที่มู่อิงซีทิ้งไว้ให้ อย่างไร้ความสามารถที่จะช่วยเหลือ นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต่อไปนี้ควรทำอย่างไรถึงจะถูกต้อง ศาลยุติธรรม รถม้าของมู่อิงซีหยุดลงที่หน้าศาลยุติธรรม เธอสั่งกับองครักษ์ที่ติดตามมาเรื่องหนึ่ง จากนั้นก็เดินเข้าไปในศาล โดยมีพัสดีเป็นผู้นำทาง หลูส่างเฟย ขุนนางศาลยุติธรรม พอได้รับข่าวก็รีบร้อนออกมาต้อนรับด้วยตนเอง มู่อิงซีถูกพาไปยังหน้าคุกหินที่ใช้สำหรับขังเดี่ยว ในตอนที่ประตูหินเปิดออก เธอจ้องมองภาพที่อยู่ตรงหน้าด้วยความตกใจ คุกหินสะอาดสะอ้าน ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนห้องขัง แต่เหมือนที่พักอาศัยมากกว่า ภายในยังมีข้าวของเครื่องใช้ทุกสิ่งที่ควรมี แม้แต่โต๊ะหนังสือ โต๊ะอาหารก็มีพร้อม หลังโต๊ะหนังสือยังมีชั้นวางหนังสือ เธอยืนอยู่นอกประตูหิน นิ่งไปพักใหญ่ถึงนึกขึ้นได้ มู่หงหมิงอยู่ในฐานะเฉลยศึกมิใช่หรือ แคว้นเป่ยโม่ดูแลเฉลยศึกดีขนาดนี้เชียว เธอยิ้มถาม ไม่แสดงความหมายที่แฝงอยู่ในใจ ชิ ช่างน่าเสียดาย เธอคาดหวังว่าจะเห็นภาพที่น่าเวทนาของมู่หงหมิง แต่ตอนนี้นอกจากอาการเสื่องซึม และหนวดเครารุงรังของอีกฝ่ายแล้ว ความจริงคือมองไม่เห็นความน่าเวทนาใด หลูส่างเฟยที่อยู่ด้านข้างลูบจมูกเล็กน้อย ไม่ได้ตอบคำถามแม้เขาอยากจะตอบนางเป็นอย่างมาก ว่าสิ่งนี้มิใช่เป็นเพราะบุรุษของนางออกคำสั่งมาหรอกหรือ มู่หงหมิงนั่งอยู่หน้าโต๊ะหินสำหรับกินข้าว อาหารการกินไม่ย่ำแย่ แต่เป็นเพราะนิสัยระวังภัยของคนที่รู้วิทยายุทธ ทำให้เขาได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านนอกคุกหินตั้งนานแล้ว จึงจ้องมองมายังประตูหินไม่วางตาหลังประตูหินเปิดออก เมื่อมองเห็นมู่อิงซีที่ยืนอยู่ด้านนอก มู่หงหมิงก็นิ่งไปพักหนึ่ง นั่นคือบุตรสาวของเขาหรือ มู่อิงซีที่ขี้ขลาด ยอมให้ผู้อื่นรังแก ไม่สู้คน มู่อิงซีมองเห็นปฏิกิริยาของเขา มุมปากพลันกระตุก เธอก้าวเท้าเดินเข้าไปในคุกหินหลูสั่งเฟยบอกให้พัสดีปิดประตู ยกมือขึ้นไล่พวกเขาออกไป จากนั้นก็นั่งลงบนเก้าอี้เบาะนุ่มด้านนอกห้องคุกหิน ทำตามคำสั่งของโม่จิงอี้ แอบฟังผ่านกำแพง ท่านพ่อจำบุตรสาวของท่านได้หรือไม่เจ้าคะ มู่อิงซีเรียกเขาว่าพ่อคำหนึ่งอย่างไร้ความรู้สึก อิงซี มู่หงหมิงยังไม่แน่ใจ คนตรงหน้าในตอนนี้ นอกจากใบหน้าที่เหมือนกับอิงซีแล้ว ไม่มีความรู้สึกใดเหมือนเดิม เป็นข้าเอง มู่อิงซีเดินก้าวไปข้างหน้า กวาดตามองอาหารหลากหลายบนโต๊ะหินแวบหนึ่ง แล้วหัวเราะเยาะหยัน ดูเหมือนชีวิตของเฉลยศึกของท่านจะดูไม่เลว มู่หงหมิงนิ่งชะงักไป เมื่อได้ยินนางเอ่ยคำว่าเฉลยศึก ก็นึกขึ้นได้ถึงสถานที่ที่ตนเองอยู่ในตอนนี้ เป็นเพราะชายที่นางแต่งงานด้วย ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ชั่วขณะนั้นความโกรธในร่างกายก็ประทุขึ้นมา มู่อิงซี่ เจ้าช่างเป็นบุตรสาวที่ดีของข้า ไม่เพียงดึงพี่สาวของเจ้าเข้าไปในความยากลำบาก ยังให้โม่จิงอี้ขังข้าไว้ในที่ย่ำแย่เช่นนี้ หากเจ้าไม่ได้ทำลายจวนมู่ เจ้าก็จะไม่สบายใจใช่หรือไม่ มู่หงหมิงตบโต๊ะหินแล้วลุกขึ้นตะโกนใส่นาง ในตอนที่ตบมือลงไป เขาใช้กำลังภายในจนเกือบทำให้โต๊ะหินร้าว มู่อิงซียิ้มหยัน ข้าดึงพี่สาวเข้ามาลำบาก ท่านพ่อนะท่านพ่อ ในสายตาท่านมีเพียงมู่อิงซวงที่เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวใช่หรือไม่ ถึงขั้นสามารถทำให้ท่านแยกขาวแยกดำไม่ออก ต้องการให้ข้าเตือนท่านหรือไม่ ว่าในตอนแรกแคว้นเป่ยโม่ต้องการจะให้มู่อิงซวงมาแต่งงาน ส่วนข้านั้นเป็นพวกท่านที่บังคับให้มาแต่งงานแทนท่านพี่ ข้าต่างหากที่เป็นผู้ที่ถูกพวกท่านดึงเข้ามาลำบากด้วย สำหรับคุกที่ท่านถูกขังอยู่นี่ ฮะ ความสามารถมิสู้ผู้อื่น ยังไปร่วมมือกับแคว้นอื่นเพื่อลอบโจมตี สุดท้ายกลับถูกจับมาเป็นเชลยศึก ท่านยังจะโทษผู้ใดได้ เจ้าไม่ใช่มู่อิงสิ มู่หงหมิงรู้สึกตื่นตระหนก กระทั่งตอนนี้เขายิ่งมั่นใจ บุตรสาวของเขาไม่ได้มีท่าทางเช่นนี้ หากเป็นเมื่อก่อน แม้แต่ความกล้าที่จะพูดเสียงดังกับเขา นางยังไม่มี ยิ่งไม่ต้องพูดถึงวันนี้ ที่พูดจาเสียดสีเหน็บแนมต่อหน้าเขา ฮะ โมอิงซียิ้มเยือกเย็น ไม่ได้ตอบคำถามนี้ของเขาในทันที แต่กลับจ้องไปที่ดวงตาของเขาเขม็ง น้ำเสียงนิ่งสงบมากขึ้นไปอีก ได้ยินมาว่าท่านบอกกับโม่จิงอี้ว่า ในตอนที่ข้ายังเล็ก ท่านหาคนมาสอนข้าเป็นพิเศษ ให้ข้ารู้จักการรักษาและยาพิษ เหตุผลก็เพราะเผื่อในวันหน้าจะสามารถใช้งานข้าได้ ท่านให้ข้าแต่งงานแทนมู่อิงซวง เป็นเพราะอยากให้ข้าสังหารโม่จิงอี้ หากบุตรสาวของท่านสามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้ เช่นนั้นข้าก็คงไม่ใช่นางจริงๆ ข้าจะไม่ได้ว่าท่านเคยหาคนมาสอนเรื่องการรักษาและยาพิษตั้งแต่เมื่อใด ในอนาคตอันไกล วันหนึ่งหลังมู่อิงซีรู้ว่าโม่จิงอี้ให้มู่หงหมิงอยู่ในคุกหินเพียงลำพัง จึงถามออกไปอย่างไม่พอใจ เหตุใดท่านต้องดีต่อเขาขนาดนั้น โม่จิงอี้พิจารณาคำพูดและสังเกตสีหน้า นี่ภรรยากำลังอารมณ์ไม่ดีงั้นหรือ สีเอ๋อ แม้ว่าในตอนนั้นจะจับเขามาเป็นเฉลยศึก แต่เพราะข้าคิดว่าเขาเป็นบิดาเจ้า และเป็นพ่อตาข้า หากเขาอยู่ในคุกแล้วต้องรับโทษ หากเจ้าโกรธข้าขึ้นมา ข้าจะทำอย่างไร ฮะ โม่อิงซีมองเขาพร้อมกับรอยยิ้มไม่จริงใจ ในคืนนั้นโม่จิงอี้นอนอยู่ในห้องหนังสือทั้งคืน มู่หงหมิงฟังคำกล่าวโทษจากมู่อิงซียิ่งสัมผัสถึงกลิ่นอายความเย็นชาที่แผ่ออกมาจากทั่วทั้งตัวนาง เขาก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นไปอีกว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่มีทางเป็นบุตรสาวที่ทั้งขี้ขลาดและอ่อนแอของเขา มู่อิงซีตัวจริงโดยพื้นฐานแล้วไม่มีทางใช้น้ำเสียงการพูดจาเช่นนี้ และเขาเองก็ไม่เชื่อว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่แคว้นเป่ยโม่เพียงหนึ่งปีจะทำให้นางเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด เป็นท่านที่พูดใช่หรือไม่ มู่อิงซีเห็นเขาไม่โต้ตอบจึงถามออกไปอีกครั้ง ท่านเคยสอนวิธีการรักษาและยาพิษให้ข้าหรือ ท่านให้ข้าฆ่าโม่จิงอี้ ท่านเคยมองว่ามู่อิงซีเป็นบุตรสาวของท่านหรือไม่ หรือท่านไม่รู้ว่าการที่ท่านพูดสิ่งเหล่านี้อาจทำให้บุตรสาวของท่านถึงแก่ความตาย ฮะ การรักษาและยาพิษ เจ้ามีความรู้หรือ โม่หงหมิงแสดงสีหน้าเหยียดหยาม โม่จิงอี้เลวทรามต่ำช้า ทำร้ายข้า ทำให้ข้ากลายเป็นเฉลยศึก แล้วยังไต่สวนข้าราวกับเป็นนักโทษชั้นต่ำ เขาบังคับถามข้าว่าใครที่เป็นคนสอนให้เจ้ารู้วิธีการรักษาและยาพิษ เวลานั้นข้ารู้สึกโมโห จนยากจะควบคุม จึงพูดออกไปโดยไม่คิด ใช้คำพูดนี้เพื่อยั่วยุเขา เป็นเขาเองที่ไม่มีสมองจึงหลงเชื่อ จะโทษข้าได้อย่างไร คำพูดนี้เป็นของมู่หงหมิงจริง ต่อให้เขาไม่เหลียวแลมู่อิงซีอย่างไร แต่ก็รู้ว่านางไม่มีความสามารถในการรักษาและความรู้เรื่องยาพิษ ถูกโม่จิงอี้เค้นถามเช่นนั้น เขาจึงจงใจกลั่นแกล้ง ภายใต้ความโกรธจึงพูดส่งเดชออกไป หลังมู่อิงซีได้ฟังแล้วก็มีรอยยิ้มเย็นชา ดีมาก ท่านพ่อ ท่านไม่เข้าใจในตัวบุตรสาวของท่านสักนิด ยังใส่ความนางโดยไม่มีมูล มีพ่อเช่นท่าน ถือเป็นเรื่องที่โชคร้าย ท่านพ่อ ทันใดนั้นทางด้านนอกคุกหิน ก็มีเสียงเรียกดังลอยเข้ามา เมื่อได้ยินเสียง สีหน้ามู่หงหมิงก็เปลี่ยนสี กลายเป็นใบหน้าที่ปลาบปลื้มใจ รีบหันกลับไปมองทางประตูหินทันที ไม่นานร่างที่สวมชุดสีฟ้าก็วิ่งเข้ามาจากทางด้านนอก สวงเอ๋อ มู่หงหมิงลุกขึ้นยืน อาแขนทั้งสองข้างออกด้วยความยินดี รับร่างมู่อิงสวงที่โผล่เข้ามาหาตนแล้วกอดเอาไว้ ท่านพ่อ พ่อลูกที่ไม่ได้พบหน้ากันมานาน แสดงความรักฉันบิดาบุตร ราวกับไม่มีผู้อื่นอยู่ด้วย มู่อิงสวงร้องห่มร้องไห้อยู่ในอ้อมกอดมู่หงหมิง ไม่สนใจสักนิด ว่าด้านข้างยังมีมู่อิงซีอยู่อีกคน หลูส่างเฟยที่เฝ้าอยู่ทางด้านนอกคุกหิน มองเห็นสถานการณ์ที่อยู่ด้านในแล้วรู้สึกอดทนดูไม่ได้ ภายในใจคิดว่าพระชายาเห็นเช่นนี้แล้วไม่เสียใจหรือ แต่มู่อิงซีกลับถอยออกไปนั่งลงบนตั่งหินอย่างนิ่งสงบ ยกมือสองข้างขึ้นกอดอก มองดูภาพนั้นด้วยสายตาเย็นชา สำหรับเธอแล้วไม่มีความรู้สึกใดเป็นพิเศษ จิตสำนึกเธอไม่ได้มองว่ามู่หงหมิงเป็นพ่อ แม้จะถูกเมินเฉย เธอจึงไม่รู้สึกเศร้าเสียใจ แต่เธออดไม่ได้ที่จะเสียใจแทนเจ้าของร่าง เป็นบุตรสาวของจวนมู่เช่นกัน เหตุใดจึงได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกันขนาดนี้ ท่านพ่อ ซวงเอ๋ออยากกลับบ้าน อยากกลับจวนมู่ มู่อิงซวงร้องไห้จนตาแดง พูดถึงหัวข้อสนทนานี้ แล้วมู่หงหมิงเองก็เสียใจ พ่อเองก็อยากกลับไป มู่อิงซวงร้องไห้หนักกว่าเดิม ปล่อยมือออก ดึงตัวออกมาจากอ้อมกอดของบิดา ตอนนี้ถึงเห็นว่าใบหน้าของมู่หงหมิงเต็มไปด้วยความหดหู่ ท่านพ่อ เหตุใดท่านจึงตกอยู่ในที่นั่งลำบากขนาดนี้ พวกเขาปฏิบัติอย่างโหดร้ายทารุณกับท่านหรือ มู่อิงซีอดไม่ได้ที่จะกรอกตาใส่ หัวเราะเยือกเย็น ในฐานะเฉลยศึก เจ้าลองมองดูคุกที่เขาอาศัยอยู่ เหมือนการถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายทารุณงั้นหรือ ที่เธอเอ่ยออกไป ถือเป็นการเตือนพ่อลูกทั้งสอง ที่มัวแต่อาลัยอาวรณ์เพราะความคิดถึง จนลืมว่าในห้องขัง นอกจากเขาทั้งสองคนแล้วยังมีคนอื่นอยู่ด้วย เมื่อมู่อิงซวงได้ยินคำพูดนาง จึงเงยหน้าขึ้นมองรอบด้าน และพบกับปัญหานี้เช่นกัน นางสูดน้ำมูก ใช้น้ำเสียงที่ไม่พอใจกล่าวว่ามู่อิงซี นี่คือคำพูดที่เจ้าควรใช้กับท่านพ่อในฐานะลูกหรือ บุรุษของเจ้าขังท่านพ่อเอาไว้ที่นี่ เจ้าไม่เพียงคิดหาวิธีช่วย ยังคิดว่าท่านพ่อได้รับการปรนนิบัติอย่างดีอีก หากได้รับการปรนนิบัติอย่างดี เหตุใดเจ้าจึงไม่ขังตัวเองอยู่ที่นี่กันเล่า ฮะ เวลานี้เหตุใดจึงยอมรับว่าข้าก็เป็นบุตรสาวเขาเช่นกัน มู่อิงซีไม่มีใจที่คิดอยากจะคุยกับพวกเขาให้มากความ เธอยังคงนึกถึงเรื่องการหนีไปจากเมืองหลวง ที่ร้องขอเพื่อจะมายังคุกหลวง ก็ไม่ใช่เพราะต้องการจะพบกับมู่หงหมิง อย่างไรเสียเธอก็ไม่มีความรู้สึกต่อมู่หงหมิงแม้เพียงนิด ทุกอย่างเป็นเพียงการหาข้ออ้างเท่านั้น และเธอเองก็ไม่คิดที่จะยื้อเวลาอยู่ที่นี่ต่อไปอีก เธอเงยหน้าขึ้นมองมู่หงหมิง กล่าวอย่างเย็นชา ท่านพ่อ ข้าจะเรียกท่านว่าท่านพ่อเป็นครั้งสุดท้าย แม้ว่าในนามท่านจะเป็นพ่อของข้า ทว่าที่ผ่านมาท่านให้กำเนิดข้าแต่ไม่เคยเลี้ยงดู แต่ไหนแต่ไรเราไม่มีสายสัมพันธ์พ่อลูกต่อกัน วันนี้ให้ท่านทั้งสองได้พบหน้า ถือว่าได้ทดแทนบุญคุณในชาตินี้แล้ว จากนี้ไปพวกเราต่างคนต่างเดิน ทางใครทางมัน สายสัมพันธ์พ่อลูกตัดขาดกัน เธอพูดจบก็ลุกขึ้นยืน เดินออกไปนอกประตูหิน พลางโบกมือให้กับพ่อลูกที่อยู่ทางด้านหลัง ท่านพ่อ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ทันที่มู่อิงซีจะเดินพ้นจากประตูหิน ก็ได้ยินเสียงบางอย่างล้มลงอย่างแรงจากทางด้านหลัง ประกอบกับเสียงร้องตะโกน และสีหน้าตกใจของมู่อิงซวง ฝีเท้าเธอเพียงแค่ชะงักลงครู่หนึ่ง จากนั้นก็เดินออกไปข้างนอกต่อ ก่อนที่เธอจะเข้ามาในคุกหิน ก็สืบเห็นถึงภาพอนาคตของมู่หงหมิงแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา หลังจากนี้เขาจะใช้ชีวิตนักโทษอย่างสงบต่อไปเป็นเวลานาน สามารถพิสูจน์ได้ว่าเหตุการณ์วันนี้ยังเอาชีวิตเขาไปไม่ได้
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ